วิธีปลุกพลังให้เงินเข้ามาหาคุณง่ายๆ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนเขาถึงดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตได้ง่ายๆ หลายคนก็อาจจะมองว่าเป็นเพียงแค่โชคดีเท่านั้น แต่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของวิธีคิด ทัศนคติ พลังงาน และการกระทำของตัวเราเอง วันนี้มี 10 วิธีที่จะช่วยปลุกพลังให้เงินคุณเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดายที่สุด เริ่มต้นจากปรับความคิดและการใช้ชีวิต ข้อ 1 ตั้งเป้าหมายการเงินอย่างชัดเจนที่สุด ระบุเป้าหมายการเงินให้ชัดเจน เช่นจำนวนเงินที่คุณต้องการเก็บ หรือว่ารายได้ที่ต้องการเพิ่มในแต่ละเดือน เขียนเป้าหมายลงที่ที่คุณเห็นทุกวัน จากนั้นก็ทำ Dream Board กระตุ้นให้จิตใจมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณต้องการ แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายเล็ก ใช้เวลาวางแผนว่าเป้าหมายนั้นจะต้องทำอะไรบ้าง และมันจะทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างไร เช่น หากคุณต้องการเก็บเงิน 100,000 บาทในปีนี้ ให้ตั้งเป้าเดือนละ 8,500 บาท ข้อ 2 สร้างความเชื่อว่าเงินเข้ามาหาคุณได้ง่ายๆ ความเชื่อที่ว่าเงินเข้ามาหาคุณได้ง่ายๆ จะเพิ่มโอกาสดึงดูดเงิน และลดความกลัวเรื่องของความขาดแคลน ฝึกย้ำเตือนกับตัวคุณเองว่า เงินเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดายที่สุด เพื่อให้จิตใจเปิดรับความมั่งคั่ง หลีกเลี่ยงการพูดถึงคำพูดหรือว่าความรู้สึกที่ยากลำบาก เช่น เงินหายาก แต่มุ่งเน้นไปที่การพูดคำเชิงบวกและความรู้สึกที่เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามา ทำให้เงินกลายเป็นเรื่องที่สนุก น่าตื่นเต้น เช่น พูดกับตัวเองว่า ฉันมีโอกาสสร้างรายได้ใหม่ๆ และพบโอกาสที่ดีอยู่เสมอ การหาเงินเป็นเรื่องสนุกมากสำหรับฉัน ข้อ 3 ฝึกจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่ง จินตนาการว่าคุณกำลังใช้ชีวิตที่มั่งคั่งตามที่คุณต้องการ ให้ภาพนั้นชัดเจนและเป็นจริงที่สุด นึกถึงการใช้เงินอย่างอิสระและสนุกสนาน เช่น การได้ไปเที่ยวที่ที่คุณอยากไป หรือว่าการใช้จ่ายในสิ่งที่คุณต้องการโดยไม่ต้องกังวล สร้างภาพในใจที่ทำให้คุณรู้สึกว่าการมีเงินนั้นเป็นเรื่องดี เรื่องสนุก เรื่องง่าย เรื่องน่าตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกดีกับการใช้เงินอย่างมีอิสระ ฝึกจินตนาการแบบนี้ทุกวัน เพื่อให้จิตใจของคุณเชื่อว่าความร่ำรวย ความมั่งคั่งนั้นมันเป็นจริง และมันก็เป็นของคุณด้วย เช่น หากคุณอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น นึกถึงการใช้เงินในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข เช่น ทานอาหารในร้านที่คุณชอบ หรือว่าซื้อของที่คุณต้องการ ข้อ 4 ยืนยันกับตัวเองถึงคุณค่าและความสามารถของตัวเอง ย้ำเตือนกับตัวคุณเองว่า คุณมีความสามารถที่จะดึงดูดเงินเข้ามาได้เสมอ ฝึกคำพูดยืนยัน เช่น ฉันมีค่าและพร้อมรับเงินเข้ามาในชีวิต ทุกเช้าและก่อนนอน เมื่อคุณมั่นใจในคุณค่าและความสามารถของตัวเอง จะทำให้คุณมองเห็นโอกาสด้านการเงินมากขึ้น คำยืนยันเหล่านี้เองจะเสริมสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นให้ตัวคุณเอง เช่น ถ้าคุณมีทักษะเฉพาะด้าน ก็ให้คุณพูดกับตัวเองว่า ฉันสามารถสร้างรายได้จากความสามารถของตัวฉันเอง ข้อ 5 ใช้พลังของการขอบคุณและเห็นคุณค่าของเงินที่คุณมีอยู่ ฝึกขอบคุณและเห็นคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณมีและได้รับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม เขียนบันทึกขอบคุณในทุกวันสำหรับเงินที่คุณได้รับ เพื่อให้จิตใจคุณรู้สึกมั่งคั่ง และพร้อมรับเงินเพิ่ม ฝึกมองว่าเงินคือพลังบวก คือความสุข และเงินจะเข้ามาหาฉันง่ายๆ การขอบคุณเงินนั้นจะช่วยให้คุณดึงดูดเงินเข้ามาได้เพิ่มมากขึ้น เช่น ขอบคุณสำหรับเงินที่คุณมีในการใช้จ่ายทุกวัน และขอบคุณสำหรับโอกาสด้านการเงินที่คุณได้รับ ข้อ 6 จัดการและวางแผนการเงินอย่างมีวินัย จัดการด้านการเงินอย่างเป็นระบบ เช่น เก็บเงิน 10% อย่างน้อยจากรายได้ทุกเดือน แล้วก็นำไปลงทุนทุกๆเดือน บริหารเรื่องของการใช้จ่ายหนี้สิน ฝึกวินัยในการออม และก็ใช้จ่ายตามแผนที่คุณวางไว้ เพื่อไม่ให้คุณใช้เงินเกินความจำเป็น ใช้แอปหรือว่าสมุดบันทึกช่วยในการติดตามการใช้จ่ายและการออมของคุณ การมีวินัยในการจัดการเงินนั้นจะทำให้คุณรู้สึกถึงการควบคุม ช่วยให้คุณเติบโตได้ เช่น วางแผนจัดสรรเงินเป็นสัดส่วนสำหรับการออม การใช้จ่าย การศึกษา การลงทุน ข้อ 7 เรียนรู้และพัฒนาความรู้ด้านการเงิน การมีความรู้เรื่องการเงินนั้นจะช่วยคุณบริหารเงินได้ดี และมองเห็นโอกาสด้านการเงินมากขึ้น จงอ่านหนังสือด้านการเงิน ลงคอร์สเรื่องของการลงทุน ลงคอร์สเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ปรึกษาเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ฝึกวิเคราะห์การใช้จ่ายของตัวเอง และมองหาวิธีสร้างรายได้เพิ่ม ความรู้ที่คุณได้นั้นจะช่วยคุณสร้างความมั่งคั่งได้ เช่น หากคุณสนใจเรื่องของการลงทุน ก็ลองศึกษาวิธีการลงทุนในหุ้น กองทุนรวม หรือว่าสินทรัพย์อื่นๆ จากคอร์สออนไลน์และสัมมนาก็ได้ ข้อ 8 ใช้พลังของการให้เพื่อดึงดูดเงิน การให้เงินหรือว่าเวลาแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน จะสร้างความสุขในใจของคุณ เสริมสร้างความรู้สึกอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งในชีวิต และเมื่อคุณรู้สึกมั่งคั่งนั้น ก็ทำให้คุณดึงดูดเงินเข้ามาง่ายๆ เช่น คุณอาจจะบริจาคเงินเล็กน้อยให้กับองค์กรการกุศล หรือว่าสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนก็ได้ ข้อ 9 ปรับทัศนคติให้เป็นเชิงบวกเกี่ยวกับเรื่องเงิน เลิกมองว่าเงินคือสิ่งหายาก และมองว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถเข้ามาหาคุณได้เสมอ ง่ายๆ สบายๆ จงใช้ความคิดบวกต่อเงิน เช่น เงินเป็นความสุข เงินเป็นสิ่งที่ดี เงินหาง่าย เงินนำพาความสุขมาสู่ชีวิตฉันได้ จงหลีกเลี่ยงการพูดถึงปัญหาด้านการเงินในแง่ลบ และคิดบวกว่าคุณมีโอกาสด้านการเงินอยู่เสมอ การมองเงินว่าเป็นเรื่องดีและเปิดรับจะช่วยดึงดูดพลังงานบวก และโอกาสด้านการเงินเข้ามา เช่น แทนที่คุณจะคิดว่าฉันไม่มีเงินพอ ให้เปลี่ยนเป็นฉันจะหาวิธีสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ข้อ 10 สร้างนิสัยการลงทุนให้กับตัวเอง จงทำให้ตัวเองมีการลงทุนในทุกๆเดือน หรือว่าทุกๆไตรมาส มันจะเป็นการสร้างมูลค่าในระยะยาวได้ ซึ่งก็จะช่วยให้คุณมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น ฝึกฝนทักษะใหม่ๆในการเพิ่มมูลค่าในอาชีพของคุณ จงใช้เงินและเวลาบางส่วน เรียนรู้พัฒนาตัวเองเกี่ยวกับเรื่องเงิน การลงทุนในตัวเองนั้นจะสร้างความมั่นคง และดึงดูดโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน อาชีพ สถานการณ์ต่างๆ การปลุกพลังให้เงินเข้ามาหาคุณนั้นไม่ใช่เรื่องยาก เพียงเริ่มปรับวิธีคิด ทัศนคติ และทำตามทั้งหมด10วิธีนี้ เงินจะเริ่มเข้ามาในชีวิตคุณอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ลองนำแนวทางเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ และคอยดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จด้านการเงินครับ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ